เรียนรู้กับเราได้ทุกวันทางช่องสนุกเรียนรู้ เพียงกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เท่านี้ท่านก็จะไม่พลาดการเรียนรู้ดีๆในคลิปต่อไปแล้วล่ะครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับสำหรับในคลิปนี้เรามาติดตามความคืบหน้าเกี่ยวกับเรื่องของการจ่ายเงินเยียวยา 5,000 บาทนะครับสำหรับผู้ประกอบอาชีพอิสระกันนะครับโดยล่าสุดกระทรวงการคลังได้แจ้งนะครับว่าจะมีการจ่ายเงิน อีกประมาณ 13.4 ล้านคนในสัปดาห์หน้านะครับเราลองมาดูรายละเอียดเรื่องนี้นะครับ ล่าสุดเมื่อวันที่ 10 พฤษภาคมเนี่ยนะครับนายธนากรวงบุญคงชนะเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังได้พูดถึงความคืบหน้าการจ่ายเยียวยา 5,000 บาท ในโครงการเราไม่ทิ้งกันเนี่ยนะครับว่าในสัปดาห์หน้ากระทรวงการคลังจะจ่ายเงินเยียวยาให้กับประชาชนที่ผ่านเกณฑ์เนี่ยจำนวน 13.4 ล้านคนส่วนการพิจารณาทบทวนสิทธิ์เนี่ยจะให้แล้วเสร็จภายใน 17 พฤษภาคมนี้นะครับโดยนายอุตตมะสวนายนเนี่ยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังได้เรียกประชุมหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อติดตามความคืบหน้าทุกสัปดาห์นะครับและสำหรับการเปิดรับเรื่องร้องทุกข์จากประชาชนกรณีรับเงินเยียวยา 5,000 เนี่ยนะครับก็จะเปิดไปจนถึงวันที่ 15 พฤษภาคมนี้ที่กรมประชาสัมพันธ์เช่นเดิมโดยตนเองเนี่ยจะลงไปติดตามช่วยเหลือประชาชนทุกวันตามที่นายอุตตมะมอบหมายนะครับโดยยืนยันนะครับว่ากระทรวงการคลังเนี่ยจะจ่ายเงินเยียวยาให้กับประชาชนที่ผ่านเกณฑ์ทุกคนอย่างแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยนะครับ 10 พฤษภาคมนายธนากรวงบุญคงชนะเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังได้เน้นย้ำนะครับว่าในสัปดาห์หน้านะครับจะจ่ายเงินเยียวยา 13.4 ล้านคนนะครับจะพิจารณาทบทวนสิทธิ์ให้แล้วเสร็จใน 17 พฤษภาคมนี้นะครับสำหรับในคลิปนี้ก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์พอสมควรเดี๋ยวเรามาติดตามข้อมูลข่าวสารอื่นๆกันในคลิปหน้าสำหรับในคลิปนี้สวัสดีครับ